สบายดีพี่น้อง
สบายดี
กินส้มหมักม่วงเด้อ หมักม่วงเฮิม
ลุยเลยได้สองคนนะ
มา
ช่วงนั้นมันเปิดได้นี่จ้า
กินส้มน้ำกัน
คือกันแล้วที่ว่ามันผสมได้ ยำไปยำมาเป็นแม่นบอดไปเลย
ผสมบ่สมอยู่ได้เลยสมอยู่
น้ำส้มมันหวานไหม
สมพอดีกินได้
อมเปรี้ยวหวานอ่ะ
อืม สบายดีเด้อพี่น้องมากินส้มหมักม่วงน้ำกันเด้อ อยากกินสมสมเปรี้ยวๆ ก็ผสมปานใดพอดีกินนะ
ซักผ้ายังครั้งหนึ่ง
ยังหัวนั่งรถมาเมื่อวานนี่ นางนั้นนั่งข้างเขาเนาะเออคล้ายๆกับนางดัดแก้วนะ อืมมันกินยากเนาะ มันหักกินแต่ละน้อยแต่ละน้อยซื้อมะม่วงปั่นซื้อได้กิน อืมจนขึ้นยากขึ้นในใจอืมเบิ่งเฮานี่นะผู้มีแก้วนี่ยาวคุก <laughs> แต่เหลือใจแล้วแบบกินแบบก็ย่านเจ็บก็ย่านปวดนะเวลาก็จะกินนะ
ดัดพันน่ะกินยากบ่
อืม
กินยากก็ยากบ่ดัดฟันนะ
นะแล้วมันเข้าบดอันนั้นดอกแก้วเลยเนาะ หักเอาเทื่อละน้อย เทื่อละน้อย ป่วยไปใส่นี่จะเบิ่งคอยผู้มีแก้วนี่ปะ เราหัวไปตอนเรากันหัวหัวอยู่ในรถ นั่งทำกันแล้วทำงานสองคน
มักจะได้ดัดฟันเนาะบ่เห็นงาม ผมบ่ได้มักได้แขวใส่เล็บปานนั้น
อืม
จักสิจังได้
รักษายากจริง โอ้ย เยืงตะแวนเห็น หมูไปดัดมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็เยืงแว่นแล้วเยืงแค่ คอยเขี่ยเทื่อละน้อยเจิดมึงเห็นยังวะ เขี่ยอันเศษอาหารออกมาเนาะ คือบ่ไปพัดแค่พัดมันก็บ่ออกมันวะไปเป็นเศษผักเศษนะ
เบิ่งแมวเด้อปล่อยมันออกมา
อืม เอามามือแบบ
เอาออกจากแม่มันเลี้ยงเอง
เออเอาได้หลายอีหลีจ้ะ
เลี้ยงหัวอาหารไก่ซองแม่แม่เดียวผัก
อือหือ
เป็ดหน่อยก็มาเป็นหมูกับไก่นี่
ไปทางใดละตัวหนึ่งมันแมวไปกินแล้วบ่จ๊ะ
เอาเป็ดมาให้ก็ได้บ่ว่าให้เจ้าของเอง
เพราะยันเราบ่ได้เอามาให้นะหรือว่ามันลอยมาแต่ไสบ่ข้อยก็บ่ฮู้
จับเนี่ย มันออกมาบ่ได้ดอก เอาคนมาจับมา
เนาะ
อืม เป็ดน้อยๆหนึ่งมันสิมาบื้นยังไงได้ได้ หรือว่าจับปล่อยมาโลด เอาเป็ดมาให้ก็บอกเจ้าของเด้อเอ้าอ้นเป็ดนี่เอามาให้เลี้ยงหรอวะ
จากและถามเราก่อน หาเป็ดอีอ้นหมดเลยแหละ
ไปว่าแล้วเป็ดหน่อยแบบนี้
เป็ดอีอ้นก็มีอะไรน้อยๆ
มันบ่ใหม่นะ
อืม
อืมขึ้นได้แต่ทางนี้
บ่ได้ ขึ้นบ่ได้
เจะผิดว่าของไผอ่ะ แล้วหอยโทรถาม
เป็ดไปเหี่ยเสือหายประกาศตามหาเจ้าของ
เป็ดปริศนา
บ่มีเป็ดไปแล้วมันเป็ดก้อยแล้วเจ้
มีแนวกัดมาละ มันยางบ่หันซ้ำ
อืม มันเป็นเตี้ยทำได้ฮะ
อืมมีแนวกัดมาละ
อืม
แมว
หรือบ่สั้นกับเฮาอ่ะแมวขุบเอามาแหละมันรุด
แมว
มันละแล่น
รุดปากมัน
เนาะ
อืม
หรือบ่สั้นกะมีแนวนั้น
เอาเราว่ายามมันจะคุบหยอกคือแมวมัน
แมวขุบมา
ว่าแบบยามมันอยากหยอกนะแบบมันคาบมาแล้วมันปะปะย่างไปนิดนึงแล้วมันคุบคือแมวอันเราเลี้ยงค่ะ
อืม มันขุบมาพี่
เออแล้วมันเหงาอ่ะเนี่ยบ่ซักกันมันกินนะมันเบิดแล้ว มันอยากหยอกก็คือแบบเดียวกัน อืม
มันก็บ่ยอมลงไปกินในกล่องหาได้แม่ ไก่ซุ่มนี่ก็งู
เอา
ยังไม่รอดเข้าไป
อืม
ยังบ่เห็น
พอจะเช้าพวก
จักโตสุมหน่อยฮะ
สี่ เอาออกสิบสี่
ออกสิบสี่
สิบแปดตัว
หลายๆอยู่หลาย
ยังอีกสามหังแม่ไก่เจ้าผักเลยเด้อไก่เจ้านะ
อืม
ผักในใส่
ผักอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไข่ดังบ้านที่ว่า
เออ
บ่ยอมเข้าใครเลยเลย
อีเรื่องอะไร
อืม ผักแล้ว
อืมผักแล้วนะ
อืม เดี๋ยว มันผักอยู่
ไปหาอยู่ก็บ่เห็น
เดี๋ยวนี่ก็เบื้องค่ะ มันผักได้ไม่ได้ไข่นะ มันผัก
อืม
และส่วนบ้องพุ่นน่ะไก่ดำนะของค้อย แล้วในห้างช่องแม่ของค้อย ค่อยสามแม่
<laughs>
ไก่ค่อยเบิดอันกัน
ยังอีเตี้ยมันไข่มันวะ
อืมเท่านั้นนะไก่เจ้า
ดีใจไปได้ลูกไก่หลาย
สมพ่อบ่เห็นเพิ่นเนาะบ่เห็นเพิ่นออกมาเพิ่นพัก
ไก่คอยเอง
ไก่ค่อย
เออ ก็ได้หลายเลย
ไก่ลายกับ ให้กินกันแล้วมึงมากับมึงกินหน่อยเอ้ยอีแม่มากับอีแม่กิน
พอสะออนมันมันได้ลูกดกนะแม่ มามันได้เบิดกูโตแต่เบิดกูโตเลยแล้วปะ ได้ตั้งสิบแปดโต
ลูกมันหลายลูกท้องแม่ได้นี่ค่ะ
อืม
ไก่ลายก็อยู่ทางต้มสู่กันกิน
อืมหาเผื่อสิใหญ่อย่าพาไปอ่านกินมันกว่า
ยังอีกจังหน่วย
<laughs> เพื่อมันจะใหญ่
แป๊บเดียวเออเรื่องหัวอาหาร
บ่ทันออก พันแม่มาเลี้ยงพันใหญ่ซ้ำนี่
บ่ทำซะ
อืม
หากะ
อีกจังมือบ่
อาหากะลงเนาะ
ฮอดแล้วบ่เช้ามือนี่
ยังบ่รู้จักคนหากินครับ
คันแม่มันเลี้ยงยัง ยังนะยังบ่ได้ปงปีกยังยังเป็นคนน่ะครับ
ยังตุ้มเอาอยู่แล้วเนาะ
อืม มันเป็นคนนั่นนี่อยู่ยังบออกปีกยังจัง
ไปซื้อดอกไผ่มาใส่มันซะ
ฮะไปลืม
ดอกไฟแดงๆนะ
ก็ออกไปรอบหนึ่ง
ดอกไผ่หัวปักอืม
ก็ซื้อหาแวะซื้อหาในเวียดแล้วก็ลืม
ใช่เพื่อเพียงไหม
มันอุ่น
ให้มันอุ่น
เออ
งางาวแหละ
มันฮ้อน ดอกไผ่มันฮ้อนเด้
อืม เฮาก็เฮาก็ฮู้
ดอกไผ่แดงได้
อืม อะไรตื่นมายามใด
กลางคืนน่ะใต้ให้มันกลางเว้นใต้
ตื่นมายามใดตื่นบ่เทื่อ แต่ช่วงนั้นอยู่ทุ่งนาก็ยังบ่ทันติดหลอดไฟแดงๆนะใส่นาประบาน ออกไปก้านแล้วก็ตื่นอันแสงอันไผเถียงเถียงอันนักคอกหมูล่าแล้วนักคอกเป็ดคอกไก่ล่ะพากันแล่นมาซั่น
เฮือนอยู่กับตัวเมืองหรือนอกเมือง
<laughs> นะฮะ
เฮือนอยู่พุ่นฮะ
อยู่แคมทางเลยอะ
อยู่ในเมืองบ่ อยู่แคมทาง
นอกนอกนอก
อยู่ก็คิดว่าในเมืองกับบนในไปเลยเนาะ
ชานเมืองบ่
อืม บ่บ่ไกลปานใด
อืม
บ่ไกลจากตัวเมืองปานใด
เออแบบคือบ้านนี่ที่โน่นนี่หมายถึงว่า
อืม
แต่แต่ในเมืองไปหาบ้านเราประมาณห้าหกบ้านนี่แหละ
บ่
ห้าบ้าน
บ่ฮอดพูน
อ๋อนับพอแหง
บ่ฮอดเอออยู่ในหันสองสามปีพู้น
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอด
แต่ทางแห่ได้
อืม บ้านธาตุ บ้านผัวตัวอยู่น่ะ
บ้านชะโนดเถียงกันอีกแล้วบาทเนี่ย
อืมบ้านชะโนด
บ้านเดียวกับห้านนักติมเห็นบ่ บ้านเดียวกันบ่
ติมใส่
นางติมหรือนางหยัง บ่อนห้านที่หมูจะไปอยู่
โบได้คนละจังหวัดเลยได้ไหมเอ้ย จังหวัดนครพนม อันนี้สกลนคร
เออไอ้สักคนบ่
อืม อยู่หมองเฮาเฮ็ดงานแต่กี้ฮะ
เออเพชรลีแก้วสักผิดหลายโพด
หักเบิดเชยมังม่วงกันเลย
พอดีแซ่บ
ผู้ดับ
โอ้ยกระตับไป
อ่ะคลิปนี้ไปหมอลาก็เด้อพี่น้องเด้อเพชรแห้งบาย
บาย